ครับสวัสดีครับสำหรับผู้ที่สนใจในศาสตร์ลายมือนะครับ วันนี้ก็มาเรียนรู้ดูเส้นวาสนาตอนที่ 3 กันต่อนะครับ ครั้งนี้ก็จะมาแนะนำให้ดูว่า ตัวเส้นวาสนาที่มันเกี่ยวกับความโชคดีมีเงินเข้า ตัวที่ได้มานะมันจะต้องดูตรงไหนดูยังไงบ้างนะครับ อย่างมือตัวอย่างนี้ อย่างแรกที่เคยบอกไปตอนก่อนๆว่า ช่วง 20 โชคดีแต่งงาน ก็คือมันจะ คือต้นเส้นนี่มันจะเป็น 19 แต่ว่ากลางๆขึ้นมานิดนึงเนี่ยจะคือ 20 แต่จุด ตรงเส้นตัวนี้มันคือ 24เนี่ย คือ 23 แล้วก็ 24 มันก็จะอยู่ตรงบริเวณของไอ้วิกตอรี่ที่มันขึ้นพอดีเนี่ยแหละครับ ก็เลยเห็นว่า คนนี้จะต้องมีเรื่องที่ว่าโชคดีเข้ามาก่อนแหละ เนี่ยคือ 23 แล้วก็คือนี่คือ 24 ช่วง อยู่กลางๆนี้พอดี ก็เลย ถามเข้าไปว่าอายุ 24 กับ 30 ช่วงไหนได้รับมรดก เพราะว่าเห็นว่ามันมีอยู่แค่2ช่วงที่จะเป็นมรดก คือที่จะได้ทรัพย์สินใหญ่ๆเข้ามานะ ก็คือเส้นนี้ ขยับมาอีกตรงนี้มันก็เป็น 26 27 แถวๆนี้นะมันยังไม่ถึง 28 ดีด้วย ตรงนี้ก็ 30 ขึ้นมาแล้ว เจ้าตัวเขาเลยตอบมาว่า 24 เพราะมันก็ตรงตามที่เรารู้สึกเห็นครั้งแรกว่ามันอยู่แค่2ช่วงระหว่าง 24 กับ 30 เพราะตัวนี้เส้นวาสนาตัวนี้ มันมาชนกับเส้นวาสนาอีกตัวหนึ่งที่เกิดอยู่ระหว่างเนินจันทร์กับเนินอังคาร หมายถึงว่าจะต้องได้รับการช่วยเหลือหรือยกให้จากใครสักคน ก็คือจากพ่อจากแม่นั่นแหละนะครับ และอีกจุดหนึ่งที่อยากให้ดู นี่คือเส้นวาสนาเนาะ และมันก็จะมีเส้นวิ่งเข้ามาชนตรงนี้ มันจะมีอยู่2ช่วงนี่คือช่วงหนึ่ง ช่วงนี้จะเป็น34ตัวที่มันเส้นเข้ามาตัด35จะอยู่ตรงนี้เนี่ย35กว่าๆจะอยู่บริเวณตรงเส้นนี้ที่วิ่งมาชนกับเส้นอาทิตย์พอดีนี่ เนี่ยไม่ดีนะไอ้ตัวนี้นี่ และ36 36ย่าง37ก็คือตรงนี้ตรงที่เส้นมันตัดขวางพอดีนี่เจอเส้นตรงนี้แหละ เสียเงินตรงนี้มีแต่เรื่องเสียเงินก็คือเสียมาตั้งแต่ ช่วง34 35ขึ้นมาเรื่อยๆตอนที่ดูให้แกก็เมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนี่แหละ แกก็ถามว่าทำไมช่วงนี้มีแต่เรื่องเสียเงิน ก็เส้นมันตัดสัก 2-3 ปีติดต่อกันมันไม่เสียก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว แล้วทีนี้ในตัวเลขมันบอกนะเห็นในตัวเลขว่า ปีย่าง37เนี่ย จะทำอะไรกับบ้านหรือกับที่ดินหรือเปล่าเพราะว่า ตัวเลขมันบอกว่าจะต้องมีการ ปรับปรุงแก้ไขต่อเติมซ่อมแซมหรือขายออกไปก็ได้ถ้าอยากจะขายก็ขายได้เพราะว่า มันตกอยู่ในตำแหน่งที่ว่า พันธุโภคาเป็นกาลี อายุ36 37 30มันก็จะอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงกลางวิกตอรี่พอดีเนี่ย หมายความว่า ตั้งแต่13มกราเป็นต้นไปอายุ ตัวนี้จะเข้ามาทำงานตัวนี้เนี่ย ถูกที่กลางเส้น V หงาย victory เนี่ยตัว V ขึ้นเนี่ยนะครับจะทำงานก็คือหมายความว่า จะได้เงินก้อนนั่นแหละจะได้เงินก้อนใหญ่ แกก็เลยตอบมาว่ามีคนติดต่อซื้อที่เห็นไหมนี่แหละคือโชคดีจะเข้ามาแล้วเงินก้อนใหญ่ตัวหนึ่งจะเข้ามาอีกแล้วเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลที่ยกมาให้ดูก็อยากจะบอกว่าดูความโชคดี ให้ดูที่ victory หรือ V หงายนะครับ มันติดอยู่ตรงไหนตรงเส้นเสาก็เงินเยอะมรดกทรัพย์สินนั่นแหละ ถ้ามือซ้ายนะ มือซ้ายเพราะว่ามือขวาเนี่ย ให้ไปดูจุดอายุเดียวกันเนี่ย เห็นไหม20แถวแถว20มันไม่มี victory ขึ้นสักตัวเลย34 35ก็แล้วใหญ่ไม่มีเลยเนี่ยเห็นไหม36 37ไปก็ไม่มี victory มีแต่จะบอกว่าจะเปลี่ยนงาน ซึ่งแกก็กำลังอยากจะเปลี่ยนอยู่พอดีด้วยทีนี้ นี่แหละครับคือตัวโชคดีก็คือให้ดูที่ victory หรือ V หงายนะครับ แล้วก็มันต้องดูที่จุดอายุของแต่ละคนด้วยว่ามันจะขึ้นไปรับกัน อายุประมาณเท่าไหร่ ครับสรุปว่าเป็นแนวทางประมาณนี้เอาไว้ติดตาม ตอนต่อไป